สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์หญิงมด Channel ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงของชาวราศีกรกฎกันค่ะ ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 ค่ะ เราก็มาเริ่มดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไป ถ้าหากเปลี่ยนงานนะคะ ก็จะได้งานที่ดีเข้ามา ปิดยอดขายได้ตามที่ตั้งใจไว้ จากการมีความร่วมมือที่ดีนะคะ ให้กันในการทำงานร่วมกัน แต่ก็อยากให้ระวังนะคะ การมีสังคมที่มากหรือบ่อยจนเกินไป กับเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ จะนำปัญหาเข้ามาให้คุณต้องคิดมากจนปวดหัวได้ ดังนั้นนะคะ อาจารย์แนะนำว่าการไม่คิดมากหรือว่าไม่เก็บเรื่องแย่ๆมาคิดนะคะ และหันหน้าตั้งใจค่ะ โฟกัสให้กับการทำงาน ดูแลรับผิดชอบหน้าที่นะคะ ที่เราได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดนะคะ อย่างเต็มที่แล้วก็มีเป้าหมายให้กับการทำงานด้วย ก็จะทำให้สถานการณ์การทำงานดีขึ้น โอกาสที่การทำงานของเราในช่วงนี้จะเกิดปัญหาก็จะไม่มีค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจที่หยุดชะงักไปในเดือนนี้ธุรกิจจะดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจที่ทำต่อจากครอบครัวนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะมียอดขายแล้วก็ผลกำไรที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ต้องติดต่อดีลงานกับองค์กรต่างประเทศ หรือทำงานที่ต่างประเทศ เป็นช่วงที่จะเจอกับปัญหาให้การทำงานค่อนข้างลำบากนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะขาดทุนได้ถ้าจะลงทุนในช่วงนี้นะคะก็ต้องอยู่นิ่งๆนะคะ อย่าเพิ่งคิดทำอะไร ให้ค่อยๆประคับประคองตัวไปจะดีที่สุดนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทำธุรกิจ ระหว่างต่างประเทศนะ แต่ถ้าธุรกิจในประเทศเนี่ยเดือนนี้จะไปได้ดีค่ะ มียอดขายแล้วก็ผลกำไรเข้ามาเยอะ แต่ก็อยากเตือนนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการตัดราคา การแย่งลูกค้าหรือว่าการพยายามจะกักตุนสินค้าไว้คนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อยากจะเก็งกำไรก็ดีอะไรประมาณนี้นะ มันจะส่งผลเสียทำให้ธุรกิจเกิดปัญหาได้ ดังนั้นการดูแลจัดการธุรกิจนะคะ ไปด้วยความระมัดระวังค่ะ ที่จะคอยเตรียมความพร้อมนะคะ อยู่ตลอดเวลา ในการรับมือกับปัญหาที่จะทำธุรกิจในเดือนนี้นะ ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันยังไม่มีอะไรที่มั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นนะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของแบบแผนนะคะ การเตรียมความพร้อมที่ดีในการรับมือนะคะ เท่านี้นะคะ ธุรกิจของคุณในเดือนนี้ก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ โอกาสที่จะเกิดปัญหาเข้ามาก็จะไม่มีนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างค่ะ การเป็นตัวกลางนะคะในการติดต่อซื้อขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือเข้าไปทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวนะคะ จะเป็นช่องทางการเงินที่จะทำให้คุณมีโอกาสนะคะ รายได้ที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะ ก็จัดว่าการเงินในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าดีนะคะ มีความคล่องมือที่ดีทางการเงินค่ะ ด้วยการ มีการวางแผนการใช้จ่ายที่ดีของคุณด้วยนะเป็นเดือนที่จะเสียเงินเสียทองไปกับการพักผ่อนนะคะ การทำบ้าน การทำสวนนะคะ หรือกับครอบครัวซะส่วนใหญ่นะคะ ในเดือนนี้ต่อมานะคะ เรามาดูความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะ รักเก่ามีโอกาสจะหวนกลับมานะคะ ให้ได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง หรือเป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ด้วยดีเช่นกันค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมองไปถึงการเป็นครอบครัว แล้วก็ความรักที่มั่นคงเข้ามานะคะ ในด้านของความรัก ก็เป็นอีกเดือนนะคะ ที่จะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมีโอกาสในด้านของความรักแล้วก็ควรที่จะดูแลนะคะ รักษามันไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็พยายาม ทำความรักความสัมพันธ์ให้ดีในทุกๆวันนะคะ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ความรักเป็นเดือนที่ดูแล้วเนี่ยก็ดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ดีค่ะ มีความมั่นคง มีการช่วยเหลือร่วมมือกันดีในทุกๆเรื่องนะคะ และดูจะเป็นช่วงที่จะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันกับคนรักในเดือนนี้ด้วย แค่อาจารย์อยากจะเตือนนะคะ ให้ระวังการคิดมาก การเก็บเรื่องเก่าหรือว่าเรื่องคนอื่นมาคิดนะคะ จะส่งผลกระทบเนี่ยทำให้ความรักเนี่ยมีปัญหาได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ การดูแลความรักให้ดีนะคะ ด้วยความใส่ใจคิดถึงคนรักเสมอๆในทุกครั้งนะคะ ที่จะทำอะไรนะคะ คือพยายามคิดถึงคนรักมาก่อนนะ แล้วก็ความสัมพันธ์คนในครอบครัวของเรามาก่อนจะดีที่สุด ก็จะทำให้ความรักในช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี โอกาสที่จะมีปัญหาความรักเข้ามาในเดือนนี้ก็จะไม่มีค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพเนี่ยในเดือนนี้อาจารย์ก็ระวังปัญหาในเรื่องของระบบน้ำ ระบบเลือดนะคะ จากความไม่สมดุลค่ะ ภายในร่างกายและความดันที่เกิดจากความเครียดทางอารมณ์นะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเท้าหัวเข่าจากการเหน็บชา เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ หากมีไอเดียหรือว่าอยากจะทำอะไรนะคะ ก็ลงมือทำได้แล้วนะคะ แค่วางแผนจัดการให้ดีนะคะ เท่านี้นะคะ คุณก็จะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ